คุณคะนี่เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่เจนจิ ไม่ค่อยมั่นใจนะว่านะคะว่าละครเรื่องนางนาคเนี่ยมาถ่ายทำตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นมุมที่มีฐานะยากจนในตัวละครนะคะก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยหรูหราเหมือนเรือนจำจุลีที่เจนจิได้ไปถ่ายทำมาเมื่อกี้นะคะเอาละค่ะกลับมาดีกว่าคลิปที่แล้วทิ้งท้ายกันเอาไว้ว่าเราจะมีทางออกยังไงที่จะนำไปสู่สุขสะสมจริงๆไม่ยากเลยนะการที่เราจะก้าวออกมาจากแฝงแรกก็คือทุกข์สับสนไปสู่แฝงหลังคือสุขสะสมเนี่ยก็แค่ให้เรารู้จักชีวิตที่แท้จริงทั้งในเรื่องสามัญวิสัยและก็เรื่องเหนือสามัญวิสัยในแบบฉบับที่ถูกต้องและก็ถูกวิธีการเห็นไหมคะ ง่ายมากเลยเราจะช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณาในแบบฉบับที่ถูกต้องมาช่วยกันวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องเหนือสามัญวิสัยไม่ให้ ไม่ใช่เป็นเรื่องสุดวิสัยค่ะคุณแต่ถ้าเรื่องไหนมันสุดวิสัยจริงๆเราก็ปล่อยไปมันไม่มีประโยชน์ เจนจิขออนุญาตขยายคำว่า แฝงอีกสักรอบนะหนึ่งร้อนแฝงเลย ร้อนแฝงในแฝงแรกก็คือมีความอบอ้าวมีความระอุ มีความร้อนรนหรือในยะหนึ่งเรียกว่าอุณหภูมิถูกบีบคั้น อ่าไม่ดีใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าส่วนแฝงหลังล่ะมันก็คือความอบอุ่น มันเกิดขึ้นบนความพอดีพอดีกับความต้องการของเจ้าของชีวิตนั้นๆหรืออีกนัยยะหนึ่งเราเรียกว่าอุณหภูมิอิสระนั่นเองค่ะสองรักแฝง แฝงแรกเป็นรักที่ไม่เสถียรมันสะเทือนอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วมันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักของเราอยู่ตลอดเวลาเลยแต่แฝงหลังมันเป็นรักที่เสถียรแล้วก็คือ จะ อยู่กันเป็นคู่แท้ๆอยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเวลาคุยอะไรกันก็จะมีเหตุมีผลจะ ทะเลาะกันน้อยหรือว่าไม่ทะเลาะกันเลยค่ะสามรวยแฝงเช่นกันในแฝงแรกความรวยเป็นความรวยที่ไม่เสถียรได้เงินมา ก็แป๊บเดียวมันก็สะเทือนกระเด็นหลุดออกไป แต่ถ้าเป็นแฝงหลังมันก็จะเสถียรเงินทองทรัพย์สินสมบัติก็จะอยู่กับเรานานๆค่ะ สี่โรคแฝง แฝงแรก เราต้องไม่ไว้ใจเลยนะคุณนะมันเป็นโรคที่เผลอไม่ได้เราคิดว่ามันหายแล้วโฮ้แต่เผลอปุ๊บเนี่ยมันแสดงออกมาอีก มันก็ไม่เสถียรเหมือนเดิม ก็คือนี่คือแฝงแรกส่วนแฝงหลังอันนี้โรคหายแน่นอนและมันก็จะไม่กลับไปอีกนะ หรือถ้าเกิดว่ามันแอบอยู่นะคุณมันก็จะแอบอยู่ในลักษณะที่ไม่ทำให้เราไม่ออกมาทำให้เรายุ่งยากใจอืมห้าองค์แฝงนี่ละสำคัญมากเลยแฝงแรกมันจะเป็นไปในลักษณะองค์เทพแฝง แบบลงมาสถิตแล้วไม่เสถียร อ่าคุณคุณคุณขาคุณอย่าเพิ่งเบือนหน้ากันนะคะมันก็เลยสะเทือนไปกันยกใหญ่แถมยังมีปรากฏการณ์ทั้งห้า ที่เจนจิพูดอยู่บ่อยๆแฝงอยู่ด้วย นี่แหละค่ะถ้าทำให้ไม่เสถียรปรากฏการณ์ทั้งห้ามันก็จะพรุบพรุบโพโพลับลับล่อล่ออยู่แบบนี้แหละค่ะมันจึงทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์สับสนแต่ถ้ากลับมาเป็นแฝงหลังมันก็จะเปลี่ยนแปลงฐานะมาเป็นองค์ธรรมที่เป็นธรรมะหรือธรรมชาติสองภาคคือภาคสามัญวิสัยและภาคเหนือสามัญวิสัยเรียนรู้ให้เข้าใจกันเถอะค่ะคุณให้เข้าถึงความเป็นจริงตามธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ให้ชัดเจนให้ถูกต้อง ทั้งทางสามัญวิสัยและเหนือสามัญวิสัยมันก็จะทำให้องค์แฝงที่มีฐานะองค์ธรรมเกิดความเสถียรจนในที่สุดเข้าสู่คำว่าสุขสะสม เป็นยังไงกันบ้างคะคงไม่ยากเกินไปกันเนาะอย่างที่เจนจิบอกค่ะฟังบ่อยๆแล้วก็คิดตามบ่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะถึงบางอ้อเองค่ะมันจะเป็นตัวรู้ผุดโผงขึ้นมาเองเพียงแต่ว่าขอร้องว่าอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันไปซะก่อนเพราะ คุณคุณอย่าคิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันไม่สำคัญนะคะมันทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าโรคแพนิคได้นะในอนาคตถ้าเราไม่เรียนรู้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้เอาเป็นว่าค่อยๆเรียนรู้ยังไม่ต้องเชื่อเจนจิทันทีค่ะแล้วค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจในสิ่งที่เจนจิมาเล่าให้สู่กันฟังนี้วันนี้เจนจิพามาเยี่ยมชมบรรยากาศ location ที่เป็น location ของการถ่ายทำละครจริงๆนะคะที่นี่เขาเปิดเอาไว้ให้ถ่ายทำละครเจนจิไม่อาจจะเป็นร้อยสองร้อยเรื่องแล้วก็ไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยเรื่องแล้วที่เขามาถ่ายทำที่นี่ก็ถือว่ามาเที่ยวกันเนาะอาจจะไม่มีบรรยากาศต้นไม้ใบหญ้าแต่ก็พามาเที่ยวมาชมกองถ่ายกันค่ะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ